ในช่วงเวลานี้ค่ะ รวมถึงวันนี้เรามีแขกผู้ใหญ่หลายท่านนะคะ ที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมการประกอบพิธีสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศล ตลอดทุกวันที่ผ่านมาค่ะ เรา ได้รับความกรุณาเป็นอย่างยิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระเมตตา จาก หลาย ๆ พระองค์ท่านรวมถึงนะคะความกรุณาจาก ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการนะคะ ผู้บริหาร ทุกๆแห่งเลยค่ะ รวมถึงภาคเอกชนที่ได้ให้ความกรุณา แล้วก็วันนี้เราขอบคุณนะคะ ทางด้านของ ผู้ที่สนับสนุนนะคะ เรียกว่าคุณเอ๋ทำบุญไว้เยอะจริง ๆ ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าบรรดาพ่อค้าแม่ขายนะคะ ต่างมาออกร้านให้ฟรีทั้งนั้นนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ ตั้งแต่ตอนสักประมาณบ่าย 2นี้เราก็มีร้านมาออกร้านแล้วนะคะ เราดูแลตั้งแต่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเลยจนถึงแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะขออนุญาตนำเรียนให้ทราบว่ามี หน่วยงานใดบ้างนะคะ ที่ได้มาให้การสนับสนุนเพื่อเป็นการกล่าวขอบพระคุณอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ
ครับก็ถือโอกาสนี้กับสวัสดีท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับผมนายสุบินทองน้อยครับผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล1โลกเกียรติวันสังกัดเทศบาลนครสมุทรปราการครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิราภรณ์ บุญเสริฐ หัวหน้าฝ่ายการประชุมสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ก็ขออนุญาตในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้ท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านได้รับทราบนะครับ การสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศล สำหรับ คุณชนสวัสดิ์อัศวเหมนะครับประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของพวกเราทั้ง3คนนะครับดังนั้นการให้ข้อมูลหรือการกล่าวถึงนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราประทับใจนะครับที่ท่านประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่ท่านเป็นผู้นำนะครับในการทำหน้าที่นะครับเพื่อชาวสมุทรปราการของเรานะครับดังนั้นพอเดินเข้ามาเราก็จะเห็นบรรยากาศแห่งการทำงานอย่างมีความสุขของ ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านและก็ทีมงานของท่านในการดูแลต้อนรับประชาชนที่มาร่วมงานนะครับก็ถือโอกาสนี้ครับในนามครอบครัวอัศวเหมขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับบุคลากรทุกท่านครับทั้งการเมืองทั้งท้องถิ่นนะครับแล้วก็ส่วนข้าราชการประจำที่ ทำหน้าที่ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้อย่างเต็มที่และอย่างมีความสุขนะครับขณะเดียวกันเข้ามาในงานก็เกิดความประทับใจครับว่าประชาชนที่มาร่วมแสดงความระลึกถึงนั้นก็เดิน อย่างมีความสุขครับ เลือกรับประทานอาหารที่อร่อยนะครับซึ่งสังเกตที่ผ่านมานะครับตั้งแต่คืนแรกยันวันนี้นะครับก็จะมีร้านอาหารที่หมุนเวียนมาให้บริการประชาชนทุกท่านนะครับด้วยความตั้งใจอย่างที่ท่านสท.ปนัดดาได้ เรียนข้อมูลสำหรับทุกท่านก็คือร้านที่มาให้บริการทุกท่านนั้นนะครับ ก็จะหมุนเวียนมาด้วยความตั้งใจนะครับ ก็ขอบคุณในการดูแลในเรื่องอาหารนะครับของร้านต่างๆ ของส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากร้านที่มีชื่อเสียง ระดับประเทศครับบางร้านก็เป็นการบริการจากชุมชนที่มีความตั้งใจมาบริการประชาชน ในงานนะครับ ก็ขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับ
สำหรับในคืนนี้นะคะก็เป็นคืนที่ 6 ของการสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลแก่ท่านชนสวัสดิ์อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ อดีตนายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการผู้วายชน อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราชาวสมุทรปราการและใกล้เคียงนะคะสำหรับในวันนี้นะคะต้องกราบนมัสการขอบพระคุณไปยังความเมตตาจากพระคุณเจ้า ทุกรูปจากวัดบางพลีใหญ่ในค่ะจะเป็นพระคุณเจ้าผู้สวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลในค่ำคืนนี้นะคะและสำหรับการสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลจะมีในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนเป็นคืนที่ 7 ค่ะ จะเริ่มสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลในเวลา 19 นาฬิกานะคะและหลังจากในวันพรุ่งนี้หลังจากวันที่ 8 เมษายนไปแล้วนะคะจะกำหนดสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลเป็นประจำทุกวันอังคารค่ะจนกว่าจะมีการกำหนดพิธีฌาปนกิจต่อไปค่ะสำหรับในวันนี้นะคะทางคณะเจ้าภาพครอบครัวอัศวเหมต้องขออนุญาต
นี่ก็เป็นบรรยากาศครับ คุณตู่นันทิดานะครับมาขอบพระคุณนะครับผู้ที่มาร่วมงานเนาะ
กราบขอบพระคุณไปยังท่านเจ้าภาพร่วมในวันนี้ค่ะซึ่งประกอบไปด้วยท่านพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลพร้อมภริยาท่านหม่อมอัญชลียุคลณอยุธยาค่ะและบริษัทขอบพระคุณไปยังท่านอนุทินชาญวีรกูลค่ะท่านสัญญาจิรกรรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งมีนบุรีค่ะท่านทิตวัฒน์อุดมพินรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานกลาง ท่านประเสริฐมาลัยหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านชาติชายอุทัยพันธ์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมภริยาท่านศศิวิมลอุทัยพันธ์ท่านศิวพรฉัวสวัสดิ์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะและในโอกาสเดียวกันนี้นะคะก็ขออนุญาตกราบขอบพระคุณไปยังคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการนะคะซึ่งได้เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยและเคารพต่อผู้วายชนรวมถึงมาร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลเป็นประจำทุกค่ำคืนเลยนะคะซึ่งต้องกราบขอบพระคุณไปยังท่านวรวรรณชินศรีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการค่ะพร้อมด้วยท่านทานตะวันจรุงพงศ์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการและคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการทุกท่านอีกครั้งเป็นอย่างสูงนะคะและสำหรับในวันนี้ค่ะก็มีอีกหนึ่งคณะที่ต้องบอกว่าเดินทางมาไกลเลยทีเดียวแต่มาด้วยความรักและหัวใจเดียวกัน กับพวกเราทุกคนนะคะต้องกราบขอบพระคุณและขอบคุณ กับต้อนรับนะคะคณะท่านนายกเทศมนตรีตำบลเขาชีจันทร์ค่ะท่านนายกธนพงศ์ โคตรมณีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขาชีจันทร์นะคะรวมไปถึงกำนันตำบลนาจอมเทียนค่ะท่านกำนันธนพัฒน์บรรบุภาพร้อมผู้ช่วยกำนันสารวัตรกำนันนะคะ
นี่ครับก็เหมือนเช่นทุกวันนะครับก็จะมี
และก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองจับเต่าค่ะผู้อำนวยการชยานันท์สัมมา
ท่านก็จะออกมา กล่าวทักทายขอบคุณผู้ที่มาร่วมงานนะครับ
พร้อมด้วยคณะครูนักเรียนนะคะจากโรงเรียนวัดหนองจับเต่า ก็เดินทางไกลมาร่วมแสดงความอาลัยและ ความเคารพต่อผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเช่นเดียวกันนะคะเหมือนตลอดที่เราได้นำเรียนมาค่ะท่านผอ.สุบินคะในทุกค่ำคืนด้วยความที่ท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมผู้วายชนนั้นเป็นผู้ที่มีแต่ให้ค่ะนอกจากจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับพี่น้องชาวสมุทรปราการและเนื่องจากว่าบ้านเขาริมอ่าวเจ้าพระยานี้นะคะนอกจากจะเป็นบ้านที่รักของท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมแล้วค่ะท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมยังมีความตั้งใจที่จะเปิดบ้านหลังนี้คอยต้อนรับพี่น้องชาวสมุทรปราการและใกล้เคียงอยู่เสมอนะคะซึ่งผู้ที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกและก็ดูแลเรื่องต่างๆก็จะได้เป็นทีมงานของท่านสจท่านสท
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต่างๆที่จะมาคอยดูแลอำนวยความสะดวกเป็นประจำนะคะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติในเช่นทุกวันนะคะก็ถือว่าเป็นการดำเนินการตามความตั้งใจและก็ปณิธานของท่าน ชนสวัสดิ์อัศวเหมผู้วายชนนะคะที่
อ่ะ
ต้องการที่จะให้บ้านเขาริมอ่าวเจ้าพระยานี้ยังคงเป็นที่
นี่ครับก็คือบรรยากาศวันนี้ครับทุกคนครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
พักพิงของพวกเราชาวสมุทรปราการและใกล้เคียงตลอด